รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แอบมองดูเธอตั้งแต่เช้า ตกเย็นก็เอามานั่งฝัน ไม่เคยพูดคุยไม่เคยพบกัน ต้องมีสักวันที่ฉันจะกล้าเข้าไปทักทาย อยากเดินดุมๆเข้าไปหา อยากมีเวลาตอนสายๆแต่มันไม่รู้จะไปตอนไหน อยู่ในกองร้อยทหารต้องฝึกกันทุกวัน แอบมองดูเธออยู่มันก็เห็นเต็มตา เมื่อไรนะเราจะได้คบกัน ฝึกหนักแต่เช้าจนสายจนบ่ายจนเย็นทุกวัน ไม่มีเวลาจะหยุดจะพักจะไปพบเจอ จะฝึกหนักแค่ไหนฉันก็พร้อมจะไม่บ่น จะอดจะทนเพื่อให้ได้ครองหัวใจเธอ ก็เธอคนนี้คนที่ทำให้ฉันหลงละเมอ พรุ่งนี้จะแอบไปเจอตอนเที่ยงตรง พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
โทรหาปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ ไม่ผิดคำพูดจริง ๆ ด้วยค่ะ
ถึงผมจะไม่ได้เรียนหมอแต่ผมก็รักษาคำพูดครับ อ้าวเขามีแต่หน้าแตกไอ้นี่หน้าแหก
สักวันหนึ่งเถอะฉันจะลากเธอเข้าป่า ฉันจะกระชากเธอเป็นชิ้นๆ
โชคดีจังเลยนะครับที่หมอโบจำทุกคำของหมวดปืนได้หมดเลย
โบเป็นคนชอบจำนะคะ
รีบไปเร็วไปเถอะ
หมอโบครับ หมอโบ
อ้าวจ่าเท่ง ไปไหนมาเนี่ยกลับซะดึกๆกันดื่นเลย
ไปดูรถมา
เฮ้ยแกจะออกรถเหรอวะ ไปนั่งด้วยนะ
ไปดูรถเสียไฟแดง วิ่งไปวิ่งมาแก้เซ็งไง
แยกทำไมเนี่ย
แอกบ้าเลยนะ
เป็นอะไรอ่ะ
เซ็งท่านผบ.ดิ
เอ้าทำไม
เหมือนกันน่ะไม่ให้เราโตอ่ะ
ว่าก็ว่าไปนะอย่างภารกิจที่ไปตามหมอคิมกับหมอโบเนี่ยดู ให้ยอดไปเราสองคนไม่ให้ไปเหมือนไม่มีความสามารถอ่ะ
เสร็จภารกิจแล้วเนี่ยรีบพาหมอคิมกับหมอโบกลับมาด่วนเลยนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนยุงมันชุมผมเกรงว่าจะเป็นไข้ป่า
ไข้ป่านี่ต้องใส่กะทิป่ะฮะผบ.
ไข้ป่าไม่ใช่แกงป่า ไปรีบไปรีบกลับ
โธ่ผบ.ครับไอ้ผมก็นึกว่าผมเนี่ยจะได้ไปปิกนิกอยู่ต่ออีกสักวันสองวันถ้ารู้แบบนี้นะผมไม่อาสาไปนะครับเนี่ย
จ่ายอสผมไม่ควรไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยว
ท่านผบ.ครับคือถ้าจ่ายยอดไม่สะดวก ผมขออาสาครับ
ไม่ต้อง จ่ายอดเขาชำนาญเส้นทางการเดินป่ามากกว่าคุณจ่าเท่ง
ไม่ไปก็ไม่ไป ตะคอกทำไมเสียงสูงตลอด
ไม่ต้องเถียงกันแล้วครับทั้งสองคนเลยครับเดี๋ยว
ไม่รู้มั้งครับ
ผมกับจ่ายอจะรีบไปในป่านะครับแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะหมวดปืน
มีอะไรเหรอครับสมหญิง
คือ ยังไงเนี่ยฝากหมอโบกับหมอคิมด้วยนะคะ
ไม่ต้องฝากยังไงก็ต้องดูแลอยู่แล้วละสมหญิงเอ้ยอย่าลืมสิว่ามันคือหน้าที่ของชายทหารที่ต้องคอยดูแลประชาชน
จะยอดคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวหมูทอดเผื่อไปถึงแล้วเนี่ยหิว
สมหญิง นี่เธอเป็นห่วงฉันจริงๆนะเนี่ย ถึงทำข้าวเหนียวหมูทอดมาฝากฉันนะสมหญิง
ฝากให้หมอคิมกับหมอโบค่ะ ไม่ได้ให้จะยอดค่ะ
ฝากให้หมอคิมกับหมอโบ อ้าวเขามีแต่หน้าแตกไอ้นี่หน้าแหก
เอาหมอไม่รับเย็บ สมหญิงนี่เธอจะมากไปแล้วนะ สักวันหนึ่งเถอะ ฉันจะลากเธอเข้าป่า ฉันจะกระชากเธอเป็นชิ้นๆ
ผบ.คะงั้นเดี๋ยวสมหญิงขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ
เชิญครับ
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ
ผมไม่ส่งนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ท่านผบ.ครับถ้าอย่างนั้นเราขอออกเดินทางเลยแล้วกันนะครับ
ได้แต่ยังไงเนี่ยผมฝากคุณดูแลหมอคิมหมอโบเป็นพิเศษด้วยนะ
ครับผบ.
อืม
ทุกอย่างต้องไปครับผม
ครับ
ไปเชิญครับ
ไป
ห้ามเปิดระหว่างทางนะ
หมวดปืนจ่ายอชจ่าเสือ อย่างนี้สิหมดห่วงไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็ใช่นะสิ นี่ถ้างานนี้ผมไปนะท่านผบ.ก็คงไม่หมดห่วงหรอก
หยุดพูดเลยจ่าเท่ง ผมเลือกคนทำงานที่เหมาะสมกับสถานการณ์
แต่ท่านกำลังกีดกันผม ท่านก็รู้ว่าผมเนี่ยอยากไปฝึกกับหน่วยคอกคไดเรนเจอร์ ท่านกลัวผมไปโตใช่ไหม และอย่างคือถ้าผมไปแล้วล่ะคือไม่มีคนเรียกใช้งานใช่ไหมท่าน
ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยจ่าเท่ง และในฐานะที่คุณพูดจากระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชาผมขอสั่งให้คุณวิ่งรอบกองพัน100 รอบปฏิบัติ
ผมรับผิดครับ ตกลงผมจะวิ่งรอบกองพันครับผมแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่ารูปของท่านกิ๊กของท่านในเมลใน Facebook จะถึงมือภรรยาท่าน ภายในคืนนี้ไม่มั่นใจนะครับผม
อาจจะไม่ใช่คืนนี้ก็ได้
เจอหรืออาจจะขยันวิ่งไปส่งไปก็ได้นะครับผม ออกวิ่งเว้ย
เดี๋ยว
อ๋อ เพิ่มรอบไหมวิ่งยันเช้าเลยไหมครับผม ยันเช้า
ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องวิ่ง
วิ่งไปกดไป
ไม่ต้อง
วิ่งยังไงครับผม อยากเหงื่อออกคืนนี้ เอ้ย
แกเนี่ยมันฉลาดจริงๆเลยจ่าเท่ง
อยู่ในมือไง
นึกที่ฉันคิดเป็นเพื่อนแกเนี่ย
กล้วยปิ้งร้อนๆเสร็จแล้วค่ะหมอคิม
โอ้ ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ ดูน่าอร่อยจังเลยอะ
ใช่ค่ะก็ดินปืนเนี่ยเคยสอนไว้ว่าถ้าเกิดกล้วยยังไม่สุกดีเนี่ยแล้วเราอยากจะกินก็ต้องเอาไปต้มหรือไม่ก็ปิ้ง
อืม
หมอคิมลองชิมสิคะ
ครับ ที่ไหนดีอุ้ย
อันนี้เพิ่งทำเสร็จเลยค่ะระวังร้อนนะคะ
<laughs> อืม นี่ อร่อยมากเลยนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าเอากล้วยดิบๆไปปิ้งแบบเนี้ยมันจะทำให้ มันนุ่มขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมด้วย
นี่หมอคิมอร่อยจริงๆหรือว่าหิวกันแน่คะเนี่ย
<laughs> อร่อยครับ อืม
โอ้
อืม
ค่อยๆกินนะคะ
อืม
ระวังติดคอ
<coughs> นี่ พูดเรื่องติดคอ ตอนเนี้ย น้ำของเราอะหมดลงแล้วนะครับหมอโบ
ไม่หมดหรอกค่ะโบเตรียมไว้ให้แล้ว แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะน้ำ
ใบไม้อะครับ
ใช่ค่ะ หมวดปืนเนี่ยเคยสอนโบไว้ว่าเวลาเข้าป่าเนี่ยให้พกถุงพลาสติกกับหนังยางเนี่ยติดตัวไว้เลยค่ะ เผื่อว่าเราหาแหล่งน้ำไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็ใช้ใบไม้แล้วก็ใส่ไว้ในถุงพลาสติกแล้วรัดให้แน่นแบบนี้ค่ะเอาไปตากแดดแล้วก็น้ำจากใบไม้มันจะระเหยออกมาเป็นแบบนี้
โอ้ นี่แต่ละวิธีเอาตัวรอดในป่าของหมวดปืนเนี่ยน่าทึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็วิธีพวกนี้ของหมวดปืนนี่แหละค่ะที่ติดป่าครั้งที่แล้วถึงรอดมาได้
นี่หมอโบเคยติดป่ากับหมวดปืนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ไปเข้าป่ากันเพราะว่าโบเนี่ยขอให้หมวดปืนนะคะพาไปหาว่านหน้าเด้งในป่าแล้วดันหลงป่าค่ะกินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยตั้ง3 วัน 3 คืนค่ะ
3 วัน 3 คืน
ใช่แล้วค่ะ3 วัน 3 คืนเลย อึ้งเลยใช่ไหมล่ะคะ
ครับ อึ้งเลย กินนอนอยู่ด้วยกันในป่า3 วัน 3 คืน
ใช่ค่ะแต่โชคเนี่ยยังดีนะคะที่จ่าย้อนเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ก็เลยเอาฮอมารับเราสองคนก็เลยรอดค่ะ <laughs> งั้นเรากินกล้วยกันต่อดีกว่านะคะ
ไม่เป็นไรอิ่มแล้ว
<laughs> งั้นเดี๋ยวโบกินเองดีกว่า อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าน้องเอ๋
อุ้ยจ่าเท่งจ่าหนองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
โทรหาปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะไม่ผิดคำพูดจริงๆด้วยค่ะ
ถึงผมจะไม่ได้เรียนหมอแต่ผมก็รักษาคำพูดครับ วันนี้ผมอาจจะพูดอะไรหลุดๆหน่อยนะครับ
หลุดยังไงเหรอคะ
ก็ หลุดเธอที่ซักรักเธอที่สุด อาจารย์โหน่งอันนี้เชียร์หรือแซวอ่ะ
เชียร์ปะโถมุกมันจะได้หนักขึ้นไงใครๆรอบโต๊ะจะได้รู้ว่ามุกนี้ฮะ
น้ำหนักเสียงสีหน้าไม่ใช่
โอ้ยไม่ต้องเถียงกันหรอกค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะจ่าเท่งเชิญค่ะ
เชิญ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 
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ผมนั่งตามใจคุณเอ๋บอกนะครับแต่ว่าคุณเอ๋ก็จะต้องนั่งในหัวใจผมด้วยนะครับ
โอ้ เพื่ออะไรวะถามจริง นั่งในหัวใจ เอ๊ะช่างคิดคำพูดนี่น้องเอ๋
ค่ะ
จะมานั่งในหัวใจจ่าเท่งนะอย่าลืมปูเสือด้วยล่ะ
อู้ทำไมล่ะคะ
เพราะหัวใจจ่าเท่งอะสกปรกสกปรก
ไม่ตลกไม่ตลกแล้ว
กลัวจะติดเชื้อ หยอกเล่นหยอกเล่นแหมทำเป็นวางเนื้อวางตัวจ่าเท่งเนี่ย
โอ้ย ได้ยังไงล่ะคะจ่าโหน่ง
สนิทสนิท
จ่าเท่งก็ต้องวางตัวหน่อยสิคะเพราะว่าต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยจ่าเท่งก็ต้องเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นหมวดเท่งแล้วล่ะค่ะ
น้องเอนี่ตาถึงจริงๆเลยอะ
ตาถึงแล้วก็ไม่ได้พูดมั่วๆเดาๆด้วยนะคะเพราะว่านี่คือเรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงอะไรน้องเอ๋
ก็อย่างนี้นะคะเมื่อเช้าค่ะท่านผบ.มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเอ๋ค่ะแล้วก็บอกว่าปีหน้าจะส่งจ่าเท่งไปฝึกกับหน่วยรบครอคโคไดเรนเจอร์
จริงเหรอ
จริงค่ะและบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าจ่าเท่งฝึกเสร็จกลับมาเนี่ยจะติดยศนายร้อยให้ด้วย
โอ้โห โอ้โหสง่า
จริงเหรอเนี่ย นี่เรามองท่านผบ.ผิดมาตลอดเลย ท่านครับ ผมขอโทษครับ
จ่าเท่ง คุยใครวะ
คุยคนเดียวไง ไม่เคยเห็นในละครเหรอ ยืนคุยคนเดียวเป็นปักเป็นปักเป็นเบน ในเมื่อเราไปมองเขาผิดตลอดแต่ความจริงเขาไม่ผิดไง
ใช่
ก็เลยสารภาพเขาว่าเราขอโทษ
ถ้าแกคิดได้นะจ่าเท่งแกก็ต้องกลับไปขอโทษท่านผบ.เขาเข้าใจไหม
เอว่านะคะเรื่องขอโทษเนี่ยเอาไว้ทีหลังละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องของการเลี้ยงฉลองไงคะจ่าเท่ง
อ๋อ โอเค
ฉลองค่ะฉลองคิดอะไรเนี่ย
เลี้ยงฉลองอ้าวได้เลยไม่มีปัญหา
พร้อมไหมคะพร้อมลุกขึ้นเลยค่ะเลี้ยงกันเลยค่ะ
สั่งเต็มที่สั่งเต็มที่
ไม่ได้เลี้ยงที่นี่ค่ะ ตามเอ๋มาเลยค่ะ
โอ้ยล้างขจร
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ
นี่เหรอ
ไปแกอยู่นี่ก็ได้กันเนี่ย
ไม่อยู่ไปด้วยไปด้วย
ผมยุ่งไปหมดแล้วนะครับเนี่ย มีหวีไหมครับ
ไม่มีค่ะพอดีว่าหวีอยู่ในอีกกระเป๋าหนึ่งอะค่ะโบก็ไม่รู้จะทำทรงอะไรดี
แต่จริงๆใช้กล้วยแทนก็ได้นะครับ
แทนไงอะคะ
เอ้าก็กล้วยมันเป็นหวีไงครับ
แต่ กล้วยนี่มันไม่ได้เป็นหวีนะคะ
แล้วมันเป็นอะไรครับ
กล้วยนี่มันเป็นเครือค่ะ
จริงด้วย โดนเลยเรา นี่เพิ่งหัดเล่นมุกก็โดนย้อนซะแล้วนะเนี่ย
ล้อเล่นนะคะเดี๋ยวบอกว่าเรารีบกินเสร็จเนี่ยเราออกไปหากิ่งไม้แห้งมาเพิ่มดีกว่าค่ะเพราะว่าบอกว่ามันไม่พอสำหรับคืนนี้แน่
เอ้านี่ เราไม่หาทางกลับบ้านกันเหรอครับ
อุ้ย บอกว่าอย่าเลยค่ะยิ่งหาทางกลับบอกว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งหลงนะคะเพราะว่าเราหาเชื้อเพลิงมาเพิ่มเติมดีกว่าเผื่อทำเป็น จุดไฟแล้วก็ทำเป็นควันเป็นสัญลักษณ์เผื่อใครผ่านไปผ่านมาค่ะ
อ๋อ นี่อันนี้หมวดปืนก็บอกมาอีกเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
รู้ได้ไงคะเนี่ย <laughs> ปืนบอกจริงๆค่ะ <laughs> รีบกินค่ะ น้ำให้กิน
หมอโบครับ
อะไรคะ
อยู่เฉยนะครับผมจัดการเองครับ
โอ๊ย โอ๊ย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 เบาๆครับ
บอกมาจะบอกให้บอกมาไงหยุดบอกมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บอกมา
เบาๆ
จ่ายย้อน
โอ๊ย
จ่ายย้อนครับ
ครับ
จ่ายย้อนจริงด้วย
โอ้
ขอโทษทีครับจ่ายย้อนไม่ได้ตั้งใจครับ
โอ๊ย ผมว่าคุณตั้งใจแล้วเหรอครับ
นั่นสิครับ
บินปืนนายมาช่วยฉันจริงๆด้วยอะนายไม่ทิ้งฉันนะ ฉันดีใจจังเลยอะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่กะจะเอากันถึงตายเลยนะครับเนี่ยอุตส่าห์มาช่วยแท้ๆเลยนะครับ
แป๊บนึงนะคุณหมอจีโบ นี่จ่ายอดเป็นไงบ้างโอเคป่ะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรมากฮะผมโชคดีมากกว่าที่ผมเนี่ยใส่หมวกเหล็กกันเอาไว้ครับผม
มวกเหล็กสระบุรีเหรอครับ
ผมขอฝากซื้อกะหรี่ปั๊บ2 อันตลกเลยฮะ
ไม่ครับ
ผมไม่ตลกนะครับผมหมายถึงหมวกเหล็กไม่ใช่อำเภอมวกเหล็กครับผม
อ๋อ
อะไรคะพี่ยศ
นกบินผ่าน
โชคดีจังเลยนะครับที่หมอโบจำทุกคำของหมวดปืนได้หมดเลย
โบเป็นคนชอบจำนะคะ
ไปเร็วไปเถอะ
หมอโบครับ หมอโบ